เสียง
ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยแสนเกล้า ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยม ผู้สนใจใฝ่ในธรรม โดยทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ขอเจริญพร เอาวันนี้ พระอาจารย์ก็ มีโอกาสได้มา แสดงธรรม ต่อหน้า พวกเราชาวโซเชียล นับจากนี้ไป พระอาจารย์ขอให้ความรู้ เกี่ยวกับการ ที่ทุกคน มีความรู้มีความสามารถ ในการเป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน บางคนอาจจะเก่งทางหนึ่งบางคนอาจจะเก่งทางหนึ่ง แต่ความเก่งกาจความสามารถ ถ้านำมาเป็นประโยชน์ มันก็จะเกิดผล เขาเรียกว่าประโยชน์ส่วนที่ผล ขอเอาคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คนทำดี ได้เกิดพลังงานความดีเกิดขึ้น วันนี้หัวข้อที่จะให้ ก็คือการทำดีของมนุษย์ ว่าการทำดี ทำไมมันจึงเกิดผลได้ยาก ทำชั่วทำไมมันเกิดผลได้ง่าย อันนี้เราต้องมองย้อนกลับ ไปถึงการกระทำ ของกลุ่มบุคคล ความดี มีไว้ให้คนดีทำ นั้นก็ใช่ แต่ถ้าคนไม่ดีทำทำได้ไหมทำได้ เมื่อคุณเปิดโอกาส ให้กับคนเหล่านั้น ได้แสดงความดี เช่น การให้โอกาส การทำดีของมนุษย์ก็มีหลายแง่หลายมุม ที่เราจะต้องศึกษา และนำไปปฏิบัติ เช่น เมื่อคุณมีจิตสาธารณะ คุณจะเกิดความดีความงาม แต่ละขั้นแต่ละช็อตที่คุณได้กระทำได้ทุกวัน คุณทำไปเถอะ ความดี มันไม่เคยตายจากใจ ของคน คนไม่เห็นเทวดาก็เห็น หรือ สัตว์เดรัจฉานบางตัวมันเห็นเราทำความดี มันก็จะเป็นมิตรกับเรา ความดีความงาม ทุกคนสามารถทำได้ แต่จะตอบสนอง หรือว่าให้คุณได้ไว คุณต้องทำด้วยจิต ที่เป็นกุศลคือความฉลาด จิตที่เป็นกุศล ก็คือจิตที่ดี ช่วย โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นั้นก็ใช่ แต่ถ้าทำด้วยจิตบริสุทธิ์ หวังอยากช่วย นั่นแหละ แรงหรือพลังงานของความดี จะช่วยคุณได้ไว คุณงามความดีต่างๆมันจะเกิดขึ้นได้ไว บาปอกุศล ที่เรากลัวกันนักกันหนา กลัวแม้กระทั่งว่า จะตกนรก หรือบ่นพึมพำ แต่ก็ยังกระทำอยู่ นั้นหมายความว่า จิตของคนเหล่านั้น ไม่เคยรู้จัก บาปบุญคุณโทษนั้นก็ใช่ แต่จิตที่ดี ต้องถูกฝึก ให้รู้จักสติ ตัวสติ จะเป็นผู้เฉียบแหลม จะเป็นผู้ตัดปัญหา จะเป็นผู้เข้าถึงความดี ดังนั้น บาปก็ดีบุญก็ดี จิตเท่านั้นที่จะเป็นคนกระทำ เมื่อเราฝึกจิตดี ฝึกสติดี สติกับจิตแทบจะแยกกันไม่ได้ เมื่อสติดี สมาธิดี ปัญญาก็จะดีด้วย ปัญญาสติสมาธิแทบจะแยกกันไม่ออก ดังนั้นคนฝึกสติ ก็จะได้สมาธิก็จะได้ปัญญา คำว่าศีลสมาธิปัญญา ก็จะมาหาเรา เมื่อมาหาเราแล้ว ความดีมันก็จะตอบสนองเองโดยอัตโนมัติออโตเมติก ดังนั้น ขอฝากความดีไว้กับ นักชมคลิปทั้งหลาย ให้รู้จักคุณงามความดี ทำดีไปเถิด ความดีจะตอบสนองคุณเองถ้าคุณไม่ทำดี มันก็เหมือนคำก่อนที่ว่า อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำหน้าขำหนอ อยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเลยขอเจริญพร